สวัสดีครับ มาพบกับพีพีโต้อีกแล้วนะครับผม วันนี้มีนางฟ้าเข้าบ้านอีกหนึ่งคันครับ ขอรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ ชื่อช่อง พี พี Auto Car ทู Channel ในช่อง YouTube ของเรานั่นเองครับผม เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ วันนี้ครับน้องเอ็กซ์นี่เรามีนี่เลยครับ
ครับ
นิสสันนะครับ Sylphy นะปี สองพันสิบหก นะฮะ ออโต้นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ รถบ้านรถเดิมรถบางนะครับ สีขาวครับ แล้วตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Top สุดด้วยนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็เป็น เอ บี เอส Airbag คู่นะครับ รถสวยมากมายนะครับ ภายในเรียบร้อยมากๆนะครับ ภายในเรียบร้อยมากๆนะครับ นี่ฮะ บอกสั้นๆเลยว่าออกรถแค่พันเดียวนะครับ ออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทพอนะครับ ถือมา หนึ่งพัน พอออกได้เลย ไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆครับ นี่ครับผม โอ้โห รถส่งเข้าประกวดนะฮะเรียบร้อยมากๆเลยนะครับผม โอ้โห สวยจัดๆก็ว่าได้ สวยทุกมุมมองนะครับ ลืมบอกไปครับ นี่ฮะ โอ้โห ยางใหม่ด้วยนะครับ ยางใหม่เอี่ยมๆ ไม่ใช่ยางธรรมดานะจ๊ะ โยโกฮาม่าด้วยนะครับ ดูปียางซะก่อน นี่ฮะ ใหม่ๆเลยนะครับผม ชุดนี้ต้องมีเกือบ สองหมื่นนะฮะ โยโกฮะ อ่า ตัวนี้เป็น Tiptronic ด้วยนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะปิดเปิดประตูเนี่ย โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจได้นะครับ ปกติเวลาพอเราลงรถปุ๊บเนี่ยนะฮะ เราต้องกดล็อกถูกไหมอ่ะ เอ็งลองเปิดประตูซิ เวลาล็อกแล้วเป็นไง อ่ะ เปิดไม่ได้ละถูกไหมฮะอ่ะ
เปิดไม่ได้แล้วพี่
ถ้าเรา ถ้าเรากดเปิดล็อก ก็จะเปิดได้ปกตินะครับ
โอเค
อ่ะ ปิดประตูเรียบร้อย สมมุติว่าเราใส่กระเป๋านะครับ เราขับรถอยู่สบายๆเลย เราไม่ ไม่ ไม่มีมือต้องมานั่งถือกุญแจถูกไหมเพราะเราถือเข้าถือของเยอะแยะ
ถือของเยอะแยะไปหมดเลยเนาะใช่
เราสามารถใช้นิ้วเนี่ยแตะตรงนี้เบาๆเนี่ย เราสามารถปิดและเปิดได้ เห็นไหมฮะ ดึง อันนี้ล็อกละนะครับ ล็อกเรียบร้อยแล้ว เผื่อว่าเราไปซื้อของเสร็จแล้ว กลับมาถือเข้าถือของเต็มมือเลย เราก็มากดอีกทีหนึ่ง แตะเบาๆ
ปั๊บ
นี่ฮะ ก็เปิดได้เลย นี่ครับ ไม่ต้องใช้กุญแจ นี่คือ Tiptronic อ่ะ
สะดวกสบายมาก
โอเค เราไปนั่งฝั่งนู้นดู อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นะครับ แผงประตูเรียบร้อยสะอาดมากๆนะครับ แผงประตูเรียบร้อยสะอาดมากๆ ส่งเข้าประกวดเหมือนเดิมนะครับ ลายมงลายไม้เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ บันไดบันไดเหยียบนะครับ สวยมากๆเลยครับ ตัวนี้นะฮะ เอาเอ็กไปนั่งก่อน ตัวนี้เป็นตัวกระจกข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัวออโต้พับไฟฟ้า แล้วก็สามารถปรับไฟหน้าขึ้นลงได้ด้วยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ออปชั่นเยอะจริงๆ นั่งอยู่ใกล้ๆก็สามารถสตาร์ทได้เลยนะครับ เพราะตัวนี้เป็น push start แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเหยียบนิดนึง กุญแจอยู่นี่นะ มาดูกัน นี่ครับผมเป็น push start ด้วยนะครับ
อ๋อ กดทีเดียวนะ อุ้ย สตาร์ทเลย
เรียบร้อยครับ ไม่ต้องทำอะไร พวงมาลัยเป็น multifunction ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น เอ บี เอส นะครับ Airbag คู่นะครับ นี่เลย นี่
อืม
หน้าจอสวยงาม ตอนนี้เราเชื่อมต่อเน็ตไปแล้ว เดี๋ยวมาดู YouTube กัน แล้วเปิด YouTube สิ เป็น Wi-Fi อย่างเร็วฮะ นี่ฮะ ดู YouTube ได้อย่างสบายเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูช่องเราดีกว่า เอามาดูเอามาดูช่อง พี พี เราหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง
อืมหน้าจอชัดเจนเนาะ
โอ้โหนี่ฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า YouTube ทำงานยังไง นี่ฮะแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถปรับเสียงดังด้วย
กันอีกแล้วครับผมนะครับ ก่อนจะชมคลิปนะครับ ก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับชื่อช่อง
เนี่ยครับ
พี พี Auto Car ทู Channel
โอ้โหคมกริบ
ในช่อง YouTube ของเรา
เสียงชัดเจน
นะครับเปลี่ยนปรับเสียงขึ้นลงได้
นั่นเองครับผมอ่ะ วันนี้มีน้องเอ็กซ์หล่อนะครับ
มาเลยครับผมสวัสดีครับมีโต้คายินดีครับ
อ่ะโอ้โห ดูสิฮะ รถวิ่งแสนกิโลครับ รถเรียบร้อยมากๆนะครับ
ซี วี คันนี้นะครับเป็นปีสองพันสามนะครับเป็นปี
นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับ แล้วลืมบอกไปอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน เดี๋ยวพอเราเข้าเกียร์ถอย
แล้วความพิเศษของเขาคือว่าคันนี้เปลี่ยน
ชวบ นี่ครับผม มีกล้องถอยด้วย นี่ถอยได้ด้วยนะครับ โอ้โห รถถือว่าเรียบร้อยมากๆอ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน ฝั่งนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับนะแผงประตูก็อย่างที่บอกนะฮะภายในส่งเข้าประกวดครับผม เอ บี เอส นะครับ Airbag คู่นะครับ หน้าจอสวยงามนะครับนี่ฮะ จอตัวนี้ก็แพงเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ถูกนะ เจ้าของติดมาเนี่ยก็ให้มาด้วยนะครับ ภายในหรูมากแอร์ดิจิตอลครับตัวนี้นะครับ แล้วก็หัวเกียร์นะครับลายไม้เบาะหนังเป็นตัวพิเศษของเขานะครับ เนี่ยจะมีระบายอากาศด้วยนี่คือตัว top เลยนะครับผม ท้ายก็สวยครับ เปิดประตูหน่อย โอ้โห นี่ก็เรียบร้อยมากๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไร เบาะหนังเนี่ยถือว่าค่อนข้างสะอาดมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังด้วยนะครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับ แล้วเบาะเบิกก็สะอาดนะครับ รถเรียบร้อยอ่ะ ปีสองพันสิบหกโอ้โห ราคานี้น้องเอ็กเอ้ย
หาไม่ได้แล้ว
หายากจริงๆนะฮะ หายากจริง ภาษี หกสิบหก ครับผม ใช้กันยาวไปถึงศตวรรษหน้ากันเลยทีเดียว เปิดฝากระโปรงหน่อย อ่ะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ อันนี้เสียงดังกุญแจนะครับ ถ้าเกิดกุญแจเราอยู่นอกระยะรถเนี่ยก็จะร้องเตือนนะครับ ว่ามีการนำกุญแจออกไกลจากตัวรถนะฮะอ่ะ
ใช่
นะครับ ครับก็สวยๆนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ห้องเครื่องก็เรียบร้อยนะครับ มากๆนะครับ แผ่นเพจก็ยังอยู่ครบนะครับ ห้องเครื่องเงียบมากๆนะครับ โอ้โห ถือว่าใช้ได้ครับอ่ะปิดฝากระโปรง โอเค โอ้โห เสียงฝากระโปรงนี่หวานเจี๊ยบเลย
เสียงยัง
นะครับ
ใหม่ๆอยู่เลย
เสียงฝากระโปรงนี่หวานเจี๊ยบเลยนะฮะ รถสวยมากๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เนี่ยครับ ออกรถหนึ่งพันบาทอ่ะ อือหือนั่งรถอย่างนี้ไปใช้ครับผม ไม่คุ้มปีนี้คุ้มปีไหนครับเนี่ย คันนี้สักเท่าไหร่ดีน้องเอ็ก
คันนี้เอาไปสักสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแล้วกันพี่ช่วยช่วยกันใช่
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทพอนะ โอ้โหเนี่ยเน็ตบางที
ถูกมากแล้ว
รุ่นนี้บางคันขายอยู่สามแสนห้าสามแสนหกนะ
อืม
นะครับสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทออกรถเท่าไหร่ดี
ใช่ครับ ออกรถหนึ่งพันบาทครับผม
ถือมาพันเดียวนะ ออกได้เลย
ใช่มีแค่พันเดียวพอเลย
แถมอะไรมั่งประกันภัยนะครับ แล้วก็ค่าจัดค่าโอนทุกอย่างคือไม่ต้องถืออะไรมาแล้วเลยนะครับ ถือมาแค่หนึ่งพันบาท
ตังค์เดียว
ออกรถได้เลยนะครับอ่ะโอเค ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับนะครับ ลูกค้า เอฟ ซี ต้องไม่พลาดนะครับคันนี้นะฮะ ต้องไม่พลาดเลยจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ